สวัสดีครับ ช่องยูทูบอดุลแชนแนลพี่น้อง มา สวัสดียามเช้าๆ บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง หนาวๆ คือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้แดดออกแล้วพี่น้อง ก็เลยย้ายคุณพุ่นมาไว้พี้พี่น้อง มารับแสงแดดอยู่นี่ก่อน คุณบ่ค่อยมีแดดพี่น้องอยู่ เลยย้ายมาทางนี้ อยู่ทางขอบๆ ไปแล้วพี่น้อง แดดนี่แหละ อีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น ตัวนี้ก็กำลังเลี้ยง กำลังบำรุงพี่น้อง กำลังเลี้ยง กำลังบำรุง มีอยู่สามตัวพี่น้อง นี่กำลังเลี้ยง ตัวนั้นจ่อยแน่อยู่พี่น้อง กำลังเริ่มบำรุงใหม่ ตัวนี้กำลังสิอ้วนขึ้นแน่จักหน่อย กากขึ้นพี่น้อง บ่ได้หายไปเกือบเป็นเดือน บ่ได้เฮ็ดหยังเลย กากขึ้น รอขนสุดพี่น้อง ขนหนุ่มๆ ไก่หนุ่มพี่น้อง 8-9 เดือน 8-9 เดือนแล้วพี่น้อง รอขนสุดๆ จักหน่อยพี่น้อง ขนยังเป็นบัวๆ อยู่ กำลังเริ่มสิสุดแล้วพี่น้อง กำลังเริ่มจะแดงๆ ย้ายเพิ่นมาอยู่พี้แล้วพี่น้อง พอได้แดดได้หยัง รับแสงแดดเนี่ย มันเจ้าเยียลูกเจ้าเยียพี่น้อง นี่นะ ตัวนี้ ไอ้ยังจ่อยอยู่พี่น้อง ตอนนี้ได้ประมาณ 24 25 พี่น้อง ตอนนี้ก็ 24 25 คือกันพี่น้อง ช่วงนี้แดดกำลังออกก็เลยให้มารับวิตามิน รับแสงแดดจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง กำลังแดงขึ้น กำลังสดขึ้นพี่น้อง ตัวนี้ลูกเจ้าเยี่ยพี่น้อง เจ้าเยี่ยกัน อายุส่ำกันพี่น้อง ตัวนี้ 19 เดือนกว่าๆ เกือบจะ 10 เดือนแล้วพี่น้อง ยังพร้อมอยู่ ตรงนี้ ไก่กำลังช่ำไป กำลังหนุ่มๆ 8-9 เดือนก็มีอยู่ประมาณเกือบ 10 ตัวแล้วพี่น้อง อยู่หุ่นอยู่ใน เอาไว้ทางพุ่นพี่น้อง ช่ำไปทางพุ่น พวกนี้กำลังพอจะเลี้ยง พวกนี้กำลังเลี้ยง ก็รออีกจัก 2-3 อาทิตย์ก่อนพี่น้อง สิทำการเช็ค ผู้ใดอยากเบิ่งทำการแสดงก็เดี๋ยวสิเช็คให้เบิ่งพี่น้อง แล้วจะถ่ายวิดีโอให้ นี่ล่ะ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันปีหน้า สวัสดีครับ